คณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะอนุมัติผู้ประกันตนกรณีทุพพลภาพตามมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า ค่ะเพื่อที่จะช่วยเหลือทดแทนการขาดรายได้ครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายพรพจน์ บัณฑิตยานุรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานการหารือคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนางพจนาสุทธิพรประกันสังคมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสาธารณสุขจังหวัดและผู้แทนเครือข่ายแรงงานนอกระบบเข้าร่วมหารือเพื่อติดตามผลการดำเนินงานและพิจารณาผู้ขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีทุพพลภาพจำนวน แปด รายโดยที่ประชุมมีมติอนุมัติผู้ประกันตนกรณีผู้ทุพพลภาพทั้ง แปด รายให้ได้รับเงินช่วยเหลือทดแทนการขาดรายได้ตามมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า ได้ติดตามผลการดำเนินงานของคณะอนุกรรมการและพิจารณาอนุมัติผู้ขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีทุพพลภาพจำนวน แปด ราย ซึ่งผู้ประกันตนทั้ง แปด รายนะคะจะได้รับช่วยเหลือทดแทนการขาดรายได้กรณีทุพพลภาพในฐานะผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า ค่ะ